มีไม่เยอะแล้วนะคะ
นะ ช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยแม่
เออ
ตากหมึกไม่ค่อยแห้ง
<laughs>
แม่จริงๆจริงเพราะฝนตก
เขาตากหมึกไม่ค่อยจริง เพราะมันหน้าฝน
บ่อยหน้ามรสุม
นะคะสั่งกันเข้ามา
โอ้ยแม่ อร่อยดื้อดุ้ง
อืม
นะ
นะคะอร่อยมากทุกคนค่ะ
ต่อบ้านที่สองอยู่มาค่ะ รอยดื้อดุ้งไปเลยลูกค้ามาหมึกบดบ้านย่างคุณทิพย์
มาค่ะ ดูค่ะความนัวความฉ่ำดูค่ะ
เออนะ
เริ่มกันอีกแล้วค่ะ
เฮ้ อย่าเสียงดัง แล้วไม่บอกน้องมั่งล่ะ อย่าเสียงดังใครเสียงดังไหนพี่หญิงลีไปกินตับเลยนะ
มึงนั่นแหละไปแดกเลยค่ะ
พี่หญิงลี
นน เออ
เดี๋ยวให้หญิงลีกินตับนะ
ห้าภาษาของมึงนน เดี๋ยวกูให้จะให้ที่หักคอไปเลยจ้ะ
เออมาค่ะลูกค้าจ๋าหมึกบดย่างหมึกบดย่างค่ะ
นะคะ นะคะกินว่ำไปเลยนะคะกินว่ำไปเลย
เออ มาค่ะใครสนใจก็อย่าลืมกดกันเลย
ใช่
ร้านทิพย์อร่อยแน่นอนไม่ต้องกลัว สินค้าขาย2 ปีกว่าแม่ทิพย์ขายมา2 ปีครึ่งแล้วพริกแยกถั่วแยกน้ำจิ้มแยกร้านทิพย์เองอร่อยสะอาดสดใหม่
แล้วก็นัวมากโอ้ยนะคะ หมอ นะคะโอ้ยใส่เสื้อสวยมาก
เออ
หม่อมหญิง
เออ มาค่ะใครสนใจกดได้เลยนะลูกค้าจ๋าอย่าลืมกดอุดหนุนกันก่อนเดี๋ยวเราจะมีเรื่องเมาส์กันวันนี้
ใช่
ดาราน้องดาราอย่าเสียงดังสิ
จ้าก่อนจ้า
เออจะมา
ดาราสาว
เสียงเบเสียงเช้า
ทุกคนมาค่ะ
สนใจกดเลย
ชุดสวยมันคู่สาวเลยอ่ะ
อร่อยมากมากินด้วยกันไหม
ไม่ชุดสวยมันคู่สาวเลย
อ๋อขอบคุณค่ะ
เออมาค่ะลูกค้าค่ะวันนี้เหมือนผอ.เตรียมอุดม
นะคะ
เออ
ใครบอกคะฉันนะคะว่าที่ราชการสาวค่ะ
เออ
นะคะ
มาค่ะลูกค้า
มาค่ะ
ใครสนใจกดเลย
มาค่ะเรียกแต่นี้หมวดแบบนี้ทุกคนนี้หมวดแบบนี้แล้วก็ฉีกไปเลย
เออกินให้ร้อยไปเลย
นั้น แล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้ม
ในยาบ้านที่สามอุดหนุนกันบ้าง
อย่าแลกเปล่าๆนี่เลยเห็นไหมล่ะ
แน่นอน ชุดสวยเหมือนเมียท่านผู้ว่าว่ะซอน
อร่อย
เออ
มันครูสาวพอค่ะไม่ต้องไปละลาบละล้วงแม่ผู้ว่าแล้วค่ะแก่เกิน
เออ เออ
นะคะ
เออสวัสดีค่ะเจ้านางบองหลามพักเจ้านางบองหลาก่อน แม่
อะไร
คือเอาจริงๆนะ
เจ้านางบองหลาพักก่อนแต่ลูก
แม่
อะไรลูกเป้
ไม่ใช่เด้ลูกคุยกับพี่หญิงลี
อ้าว เอาสิ
ได้เลย
นะคะเลย
มาค่ะลูกค้าใครสนใจกดได้เลยนะ
นะคะกดสั่งกดซื้อมาค่ะเร็ว นะคะรับออเดอร์นัวนัวมาค่ะ นะคะทุกคน เดี๋ยวมันร้อยแบบผืนนี้ร้อยจังหวัดดือดุงเลยกินได้นำโอ้น้ำจิ้มแคนทุกคนแรกแต่
ลอยดูดุง
นะคะ
แม่ทิพย์ ที่มาเรียกพี่หญิงลีนนางนึกว่าเรียกนางนางว่าอะไรลูกเป้ว่ะ แม่
อะไร
ไม่แต่ว่าแฟนคลับรู้ว่าเมื่อก่อนทิพย์ชื่อเล่นก็คือชื่อเป้ก็คือแบบหลังๆก็จะเรียกป้าเป้ป้าเป้อะพี่ มี ป้าชาดนะหลานเรียกว่าอะไร
ไม่
พี่หญิงลีหลานเรียกว่าอะไร
ของกูไม่มีป้าค่ะ มีแม่ป้าจ้ะ
อ๋อลุงชาติไหม
ลุงชาติจะเรียกมึงไข่ควาย
ขนมคำเลง
นะคะ
ขนาม มาดีเร็วนั่งดีสิ ขนามนั่งนี้เร็ว
นี่ค่ะ
ใครขนำหัวล่ะตัวเดียว มาค่ะลูกค้าอย่าลืมกดสั่งกดซื้อกันด้วยนะเอาด้วย
นะคะ ฮัลโหล <coughs> ในขอน้ำมาหน่อยเซ่
นี่เอาน้ำขวดใหม่เอามาค่ะจะไปออเดอร์ที่สา
กว่าจะได้สั่งช้ามาก วัม
มาเจอป้าชาติที่วัดยุโปวันนี้
ไม่ค่ะ
แล้วแม่ไปหากินถึงนู่นเลยเนาะวันนี้
อีสัตว์นะ
พี่หญิงลีวิน
กูหญิงดีค่ะมึงไม่ต้องมาใส่ป้าชงป้าชาตินะคะกูไม่มีค่ะโคตรศักราชของกูไม่มีชื่อผู้ชายค่ะหญิงแท้ค่ะ
เลิศ
จริงร้อยชนิดเทวัตเล่แต่นี่แคมคอน
กินโรเข้มข้นอร่อย น้ำจิ้มพริก คิดยังไงกับวีนาวันนี้แม่ได้ติดตามยัง
ยังไม่ได้ดูเลย
วันนี้พี่หญิงลีไปเที่ยวหากินงานถิ่นอยู่นุ่น
กูไปทำบุญค่ะคนแบบกูไม่หาแดกแน่นอน
ไปหาแดกถึงยะลาเลยนะวันนี้นะ
มึงอะไปหาแดกแต่ของกูอะทำบุญค่ะ
อ๋อทำบุญโอเค ไป
นะคะ
แล้วแฟนคลับก็เห็นอยู่ยุโปยะลานู่นแม่ฉันยอมแล้วแหละ
ก็วันนี้ นะคะวันนี้เราจะไปเราเดินสายไปวัดยุโปค่ะเพราะว่าเป็นวัดบรรพบุรุษของเราอยู่ที่นั่นแล้วก็ต่อด้วยวัดศรีพัฒนารามบ้านค้า
เนาะ
สองวัดช่ำๆมาค่ะสั่งกันค่ะร้อยค่ะดื้อดง
มาค่ะลูกค้า แม่ เดี๋ยว
อีเปรตนี่ก็เรียกไม่หยุด เลย
ไม่
เดี๋ยวขอไว้กับน้ำจิ้ม นี่
ไม่ใช่พรุ่งนี้ไปอีกไหม
ไปไหนล่ะ
ไปนั้นแหละไปงานถิ่น
พรุ่งนี้นะคะ
ไปไหม
พรุ่งนี้ยะลาค่ะ
มีไหม แล้วแม่ไปหากินถึงนู่นเลยนะ
อ๋อกูไม่ได้ไปหากินค่ะคนแบบกูสายบุญค่ะไม่ได้สายอกุศลค่ะ
แม่แล้วแม่ทำบุญวัดละกี่บาทล่ะเอาดีๆ
วันนี้ 40
ฮะ
วันนี้40
กี่วัดน่ะ
วัดเดียว วัดยุโป
เอาแล้วแม่ไปกี่วัดวันนี้
ไป 2 วัดแต่วัดบ้านค้าไม่ได้เข้าไปเพราะคนเยอะแล้วก็อากาศร้อนใช่
เหรอ อ๋อ
ฝากเขาไปทำบุญ20 บาท
เอาแล้ววัดศรีมหาโพธิ์ล่ะวันนี้
ไม่ได้ไปตอนนี้
เอาแล้วเห็นสวนกันตอนเช้า
นั่นน่ะเพิ่งกลับมาจากพาคุณแม่ไป อะไรเขาเรียกไปกดบัตรประชารัฐ
ฮะ อะไรนะแม่ของดาราสาวนี่ถือบัตรประชารัฐตายแล้ว
นะคะ ใช่ นะคะแม่ของดาราสาวนะคะก็มีสิทธิเท่ากับบุคคลอื่นๆนะคะ
โอเคจ้ะแม่อ่ะ
คุณทิพย์เลิศค่ะ
เล่นเขาเมา
โอ้ยกูไม่เห็นตัวไหนมาเมาส์ทีนอกจากมึงเนี่ย
ไม่แล้วคนแถวบ้านหนูก็เมาจริง
ค่ะด้วย
เขาจะเมาอะไรอ่ะพี่หญิงลีทำไมแบบถือถุงแกงถือถุงอะไรในงานถิ่นอยู่
นะคะ ถ้าถูกถุงแกงอ่ะคือตัวมึงค่ะนะส่งเลิศค่ะ
นะแต่ผมไม่ยืนต่อแถวรับของหลังแม่นะแม่ยืนแถวเดียวกับผม
นะคะ
เห็นไหม แต่ผมเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าแต่ผมไปยืนต่อแถวรับของหลังแม่นะแม่ยืนแถวเดียวกับผม
ไหน
แล้วพี่หญิงลีทำไมไม่
พักพักพักค่ะพักพัก
แทนที่ว่าเราเป็นถึงดาราสาวเราไปทำลงทุ่งลงทานเราเป็นถึง
พัก พักค่ะ ลงทานต้องวัดนาประดูค่ะ
แม่ทำเองเหรอ
ใช่ถ้าแบบคุณน้า
เอาแม่ เอาแล้วแม่ทำอะไรอ่ะ
เอา
ครัวแลนเหรอบ้านที่สามมาแล้วนู่นขอบคุณ
ก็ นะคะ น่าจะขั้วแลนแจกค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะมาค่ะอ้าวขอบ้านที่สี่หน่อย
นะคะ บ้านที่สี่มาค่ะขั้วแลนแจกเหรอคะพอดีว่าบ้านกูเขาไม่แดกแลนจ้ะ
ถึงกินอะไรกันมางาหน่อไม้ดองอะไรแบบนี้กินไหม
งูเหลือมค่ะ
งูบองเหรอ
งูเหลือมงูบองค่ะแดกเข้าไปค่ะ มาทุกคน
ร้อยดูดุง สั่งแล้วครับครูบอลบอกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะครูบอลขอบคุณมากค่ะ
อุ้ย พรุ่งนี้วันที่3เหรอ
วันนี้ที่3
บ้าเหรอเมื่อวานหวยออกเมื่อวาน
อ๋อวันที่ เมื่อวานวันที่1วันนี้ที่2
1 ก็พรุ่งนี้ครบรอบแต่งงานแม่หญิงลีวันที่3
นะคะ
นะ อ้าว
ก็
ฝากแฟนคลับช่วยอวยพรให้แม่หญิงลีหน่อยในไลฟ์สด เดี๋ยวพี่ทิพย์จะอ่านให้ฟังนะคะ อ้าวครบรอบ4 ปีแต่งงานพี่หญิงลีกับ นั่นแหละ
หยุดค่ะ
โอเค เขินแล้วหนึ่งว่ะ
นะคะ ไม่ได้เคินทุกคนแต่ว่านะมันเป็นภาพที่ว่าเป็นความทรงจำในอดีตเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่มีใครก็ขอให้ทุกคนนะคะ
ความทรงจำยังชัดเจนแล้
ก็ ใช่ นะคะแต่เราก็นะคะไม่คิ
ว ใครแม่ยังไง
ดจะหาไม่คิดจะมัวไม่คิดจะซ้ำค่ะอะไรอ่ะอ๋อ
มาค่ะลูกค้านะอย่าลืมปลาหมึกบดย่าง
มาสั่งค่ะ
มารอบ้านที่4
สี่
ทำงานอบตเหรอคะแฟนคลับถาม
ไม่ค่ะ นะคะ ทำงานเหรอคะ ช่วงนี้ก็คือพยาบาลสาวเท่านั้นค่ะ
แต่งงานมา4 ปีทำไมไม่คลอดสักที
เพราะว่านะคะ เพราะว่ากูไม่ได้เย่เย่กันทุกวันค่ะนะคะ นะแต่งงานกัน4 ปีกูไม่มีเวลาได้แยงกันทุกวันค่ะจบไหม
มาค่ะลูกค้าอย่าลืมด้วยหมึกบดย่างพี่ทิพย์หมึกบดย่างคุณทิพย์นะแม่เลอะไหมไม่เลอะมือนะ
นะคะโอ้ตายแล้ว ใช่หมึกบดไม่ นะคะหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์ค่ะทุกคนนี้กินแร่ตาทุกคนแร่แต่นี่ผียิงหลิวกินจริงนี่ทุกคนแล้วก็แร่แต่นี่ไส้ว่ำกับแบบเนี้ย
อร่อยสะอาดสดใหม่แน่นอนใครสนใจก็
อะไรเหล่าเหรอเนาะ
แม่แฟนคลับเขาบอกว่า ให้แม่แบบพูดภาษายาวีแบบเรียนเชิญแบบ ให้คนมุสลิมทานได้เพราะคนมุสลิมทานเยอะเอามาแม่เอาภาษายาวี
ใช่ นะคะ นายูมาแก นะคะหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์
เดะ เดะพอแล้ว
นะคะเด มาแกหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์เด สะดะเวเด นะคะ สะดะสะดะสะดะหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์สะดะเว
สะดะแปลว่า
โรย นะคะเพราะฉะนั้นก็นะคะอยากให้ทุกคนนะคะมุสลิมก็ทานได้
แม่
นายูก็มาแกได้
เขาบอกว่าสั่งแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
แหนมปลากรอบ ไม่ใช่เขา
สั่งแหนมปลากรอบเหรอ
ว่าไปสั่ง
โอ้ยอีนี่ติดอ่างโอ้
ปลากรอบเขาว่าไปสั่งปลากรอบไม่ได้สั่ง
ย กูขายหมึกบดย่างเตาถ่านค่ะ มึงอย่ามั่วไปสั่งมั่ว เดี๋ยวตบทะลุจอนะคะ
มาค่ะลูกค้า ใครสนใจกดสั่ง
นะ กดสั่งกดซื้อมานะคะ
สั่งแล้วงูบองหลาย่างอะเลย
เวนเหรอนะ
หมึกบดค่ะหมึกบดค่ะหมึกบดค่ะ
ใช่ นะคะอย่าเล่นเยอะค่ะ
อย่าเล่นเยอะกดซื้อก่อน
นะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
อย่าเล่นเยอะนะคะอย่าเล่น
แม่แนะนำสินค้าเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อยอยากฟังเมเล้งเป็นไม
กูไม่เคยกูพูดไม่ได้หรอก
โอเค
แนะนำมาว่า มึงพูดสิ
ไม่แม่พูดเป็นภาษายาวีแหละน่าฟังดี ภาษาอีสานแม่พูดเป็นภาษาอีสาน
อาย สิมากิน หมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์ได้อาย แซ่บหลาย
แล้วก็ได้อีก
แซ่บอีหลี แซ่บนัว แซ่บปังจ้า
เออ
นะ
ได้นะ
ผู้บ่าวทางอีสานวันนี้พระมหาเทวีเจ้ามาแนะนำของมัก ของ
ของนัว
นัว
นัวแห้งนัวหลาย
นัวแห้งนัวหลายนัวจังซี
สุภูสุคน
สุภูสุคน
มาเด้อจ้า
มาเด้อจ้า
มาสืบน้ำเผินแน่
มาสืบน้ำเผินแน่
บ้านที่สี่มาแล้ว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มาค่ะ
มาช้าแต่ก็มา
ใช่มาช้าแต่ก็มาลูกค้า
นะคะผู้บ่าวอีสาน ผู้บ่าวอีสานหมู่ทางอีสาน
หมู่เฮา
หมู่เฮาก็กุกเรียกหมู่ นะผู้หมู่มาน้ำ
มากินน้ำเพลิน
มากินน้ำเพลินหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์
มากินน้ำกัน
อร่อยนัว น้ำกันนัวแห้งนัวหลายนัวปังปัง
แม่
อะไรที่โกกากโอกากกันน่ะนุ
มาด้วย บ้านที่ห้ามาแล้วไป
ไป เลย
ไป ชาติ
นะคะนัวเลิศนะคะบ้านที่ห้าบ้านที่หกต้องมาเร็วๆค่ะ นะคะ
หมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์มา แม่มองกล้องหน่อยแฟนคลับบอก มองกล้องบ้างเลยพี่หญิงเลียน
กูก็นี่ก็มองเดี๋ยวมึงก็มองมั่งตา
แล้วเบอร์มองแล้วเบอร์นะพี่หญิงลี
ทำเป็นอ้างโน่นอ้างนี่อีดอกนะ
ก็มอง
กูเนี่ยมองชัดเจนอยู่นู่นนะกองเบอร์เริ่มเบอร์เทิมอยู่นู้น
แล้วมองแต่ที่
นี่จะมองกับนี่ นะเริ่ม
มาค่ะลูกค้า
มาค่ะนะคะมาเสิร์ฟมาป้อน มาจังซี่จังสั้นกันค่ะ
จังสี่จังสั้นกันนะจ้าพ่อ
โอ้ยพ่อมานั่งเงียบ ทำเป็นพนนพนี่ กับพ่ออาปากแรงมาก กะห้าแบบโอ้ยกลัวน้ำลายกระดงกระเด็นอีดอกนะ
ให้มันเด่นไปเลยตรงนี้ตัวโชว์
ฮะโดย น้ำลายกูไม่ได้เป็นพิษสุนัขบ้าจ้ะนะคะไม่ได้เห่าไม่ได้หอนค่ะหยุดเห่าหอนจบ
เลิศอย่าวีนเรงเลย
นะคะมาค่ะสั่งหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์ทาน
หมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์กินรอยค่ะแฟนคลับ รอยไปเลย รอยดูดุ้งค่ะ
น้อยจริง
เอาใครสนใจแล้วสรุปว่าแม่ขึ้นกรุงเทพไหม
ไป
วันไหนอ่ะ
กลางเดือน
เหรอ ไม่แล้วแม่ไปกับใคร
เอ้า
คุณเท่งเหรอ
แหม
ไม่เห็นแม่ชอบไปไหนกับคุณเท่งไง
แค่ว่าเป็นนักบุญพาเขาไปทำบุญ
ใครอ่ะ
ก็ครูเท่งไง
อ๋อ
ดาราในตำนานของมึงไง นะคะ
ขนำขำ
เออค่ะ
กดสั่งกดซื้อเข้ามาค่ะ
ร้อย
มาจ้ามาจ้ามาจ้า
ร้อย
แม่เคยดูหนังเอกหนังลุงไหม
ดูตลอด
แล้วแม่รำเป็นไหม
นะคะ กูทำไม่เป็นแต่ว่ากูชอบนางวาสนามาก
เหรอ
นะคะ
แม่เหมือนหนูนุ้ยเลยว่ะ
ค่ะอีหนูนา ถ้ากูหนูนุ้ยก็กรุณาเอาหนูนาไปด้วยนะจ๊ะหนูนุ้ย
ใช่พี่ลีตัวจริงไหมครับ
ให้ด้วย
ตัวจริงจ้าลูกค้า
ตัวจริงเสียงจริง yes sir yes sir
ทำไมสวยขึ้น
นะคะ นะคะพันนีและเด็กอายุ10 30 วาวาเนี่ยก็เป็นพันนีแล้วนะคะบัวเพิ่งแย้มค่ะ นะคะ กุหลาบเพิ่งได้บานจ้ะ นะคะกุหลาบเพิ่งได้แตกแรกแย้มไหมคะ
หมึกกี่ตัวหนึ่งกรอง
8-9 ตัว
8 9 ตัว 10 ตัว
ใช่ นะคะสั่งกันมาค่ะนะคะทุกคนไหนอะดับออเดอร์เมื่อกี้ออเดอร์แล้วล่ะ นะคะ
เอาซดใหม่แม่เอาอีกรอบหนึ่งให้มันจบเนี่ยแฟนคลับว่าแม่ขอดูซดน้ำจิ้มอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวกดสั่ง
ไม่เด้อพวกซูฮอกฉัน
ไม่แม่เขาไม่หกเนี่ย
นะคะแตกเดือดจนว่าปากแซบปากตีนมันเลย
<laughs> อะไรชาดเวทแล้วแหละสอดเขา
ให้เลย นะคะ
โบสูสังกะมังนะนางสดน้ำจิ้มมดโมเลยไหมครับ
แตกเดือดจนซ้ำหลักเลยกู
อากาเธอก็กดสั่งกันบ้างเดี๋ยวหมึกบดย่างหนึ่ง มาค่ะลูกค้าค่ะหมึกบดย่างหมึกบดย่างนี่
มาค่ะเดี๋ยวสั่งกันเข้ามา
สั่งกันเข้ามาเลยค่ะ
นะคะสั่งกันเข้ามาค่ะจริงๆจังๆกันเข้ามาเลยค่ะ
มาค่ะขอคนละหนึ่งบ้าน
ไหนล่ะคะขอคนละหนึ่งบ้านสิ
ขอคนละหนึ่งบ้านเร็วลูกค้าเหลืออีก20 นาทีแล้วเนี่ย เหลืออีก20 นาทีแล้ว
20 นาทีแล้วนะคะทุกคน่นะคะมันไม่ได้มากแล้ว
ใช ขอคนละหนึ่งบ้านนะฝากอุดหนุนกันด้วยมีหมึกบดย่าง
นะคะ นะคะ ใช่หมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์นะคะฝากเสิร์ฟฝากป้อนไว้นะคะทุกคนแรงเชียร์แรงใจในการทำไลฟ์สดนะคะขายของทุกคนต้องเสิร์ฟป้อนกันนะคะหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์ค่ะ
นะเดี๋ยวทิพย์จะได้พาพี่หญิงลีมาไลฟ์อีกนะ
นะคะ มาค่ะทุกคนนะคะเสิร์ฟป้อนนะคะ
แม่หญิงลีได้เงินเดือนผู้สูงอายุหรือยัง
นะคะกูแค่39จะได้แล้วเหรอคะ มึงก็ต้องหันกลับไปถามพ่อแม่มึงที่บ้านหน่อยว่าได้หรือยัง
ใช
นะคะนัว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 ของรอยๆค่ะ
่ เก่งอ่ะคนอายุ70แล้วหน้ายังเด็กอยู่เลย
นะคะ เสียใจค่ะนะคะกูอ่ะนะคะรุ่นน้องกว่าพ่อมึงอีกค่ะ
เร่งมา
รุ่นน้องกว่ามึงอีกค่ะกู39นะคะทุกอย่างกระชับ ทุกสัดส่วนค่ะ
แม่สวยหวานมาก FC จากอุดร
ขอบคุณเจ้าค่ะ นะคะน้องจ๋าจากอุดร
หมึกบดกี่กรัมหมึกบด50 กรัมขึ้นไปจ้า
50 กรัมน้องจากอุดร FC จากภาคกลางภาคอีสานมันก็ไม่กี่วันแล้วนะ
เออ
8 9 10เหรอ
เออ
นะคะ นะคะเขาจะเดินทางกันไปกรุงเทพแล้วเธอนะคะ
ลูกค้าก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วย
อย่าลืมนะคะมา support นะคะมาอุดหนุนกัน
กดได้ 160กดซื้อเลยจ้า
กดมาเลยค่ะ
เออ
นะคะบ้านที่9แล้วนะคะทุกคนสร้างความสนุกสนานในไลฟ์สดนี้นะคะกดมาจ้า
เอ
นะคะกดมาค่ะ
อ แล้วขอไม่เยอะหรอกขอสัก12 13 14 15บ้านพอกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
นะคะ สั่งกันเข้ามาค่ะ นะคะ
นะฮะมาค่ะลูกค้ามา มีหมึกบดย่างนะแม่นะ
ได้หรือยังล่ะบ้านที่9 ช้า
ยังเลย
นะคะมาค่ะนะคะกราบนะคะกราบจากจิตกราบจากใจลูกค้าค่ะ
จ้ะ
สั่งบ้านที่9มาค่ะ
เออ
นะคะ บ้านที่9บ้านที่10มาเห็นเต็มตามาที่ค่ะ
เออ
นะคะใครที่นะคะสั่งมา2ออเดอร์รัวๆก็ขอให้ปีนี้นะคะแล้วก็นะคะขอให้มีโชคลาภวาสนาร่ำรวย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 ปัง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 ปึ้ง
เออจอยจอยค่ะ
นะคะ ใช่ นะคะทุกคน สั่งมาแล้ว
อร่อยจริงไม่จกตา
อร่อยจริงการันตี ว่าอร่อยจริง
เห็นไหมไม่ใช่แฟนคลับเขาบอกว่าอร่อยจริงไม่จกตาเห็นไหมแฟนคลับที่สั่งไปนะแม่นะ
ใช่
จอยจอยเวอร์
จอยเวอร์
จริง
นะคะ
ไลฟ์จบจะกลับเล่นแคงยันหว่างไม่เล่นจ้าเดี๋ยวนี้แม่หญิงลีไม่เล่นแล
ใช้
วแม่หญิงลีบทหมึกโชว์เดี๋ยวกด
่ บทมึงอะไรล่ะวะ
ก็บทหมึกไง
บอสเป็นนี่ นะคะ
เออ
มาสั่งกันเข้ามาค่ะกดมานะคะกดมาด้วยความน่ารักด้วยความเมตตาปราณีนะคะ
นะฮะ นะฮะ
บ้านที่9ของเรามาค่ะ
อีก 13 นาทีแล้ว
13 นาทีสุดท้ายแล้วใน13 นาทีนี้กดนาทีละกล่องนาทีละกล่องนาทีละกล่องโอ้ยจะขอบกำลังใจกำลังกายอย่าง หาที่สุดที่สุดที่สุดไม่ได
ใช่แม่หญิงลีเอาแฟนคลับก็ถามว่าแม่หญิงลีหึงพี่ทิพย์บ้างไหมแม่หึงทิพย์แม่เคย
้ แหมเอ้ยอีเปรตเออมึงไปถามผัวมึงดู
เออ เออ
อีควาย
เออสาวแว่นเวอร์ว่ะ
สาวแว่นเวอร์
เออ
ต้องแว่นเวอร์สิ
แฟนคลับบอกว่าไม่มีฟันจะกินยังไง เดี๋ยวให้แม่หญิงลีเคี้ยวไปก่อนเอาไหมโคราชกี่วันถึงคะประมาณ
ไม่ค่ะ
2-3 วันค่ะ
2 วัน อย่างน้อย2 วันน่ะคือ
จัดส่งพรุ่งนี้เลย
ใช่สั่งมาค่ะ นะคะ สั่งมาค่ะทุกคนมันร้อยจริงๆนะคะ
ไหนว่าจะมาเจอกันที่ถนนใหญ่คืออะไรอ่ะ
ฮัลโหลกูไม่เคยไปเจอใครอะ
พี่ลีสวยขึ้นนะน่ารักขึ้น
ไม่เคยไปเจอใคร
นะฮะมาค่ะลูกค้าอีก10 นาทีสุดท้าย
จริงๆอ่ะ เร็วเร็วมาเสิร์ฟมาป้อนเร็วค่ะ
10นาทีสุดท้ายแล้ว10 นาทีก็คือหมดแล้วนะคะ
สุดท้ายแล้วนะคะ ใช่ นะคะมาเสิร์ฟมาป้อนกันเร็ว
นะเพราะเดี๋ยวพี่หญิงลีเดี๋ยวพอกลับไปพูดแล้วพี่หญิงลีไปไหนต่อเนี่ย
ก็นะคะเหมือนเดิมว่านะคะ
ค่ะแม่
จะต้องไปนะคะพรุ่งนี้จะต้องเตรียมการเราจะต้องรีดชุดรีดอะไรที่เราจะไปร่วมบุญนะคะ
จ้ะ ค่ะ
วันในวัดบงกฎบรรพตนะคะติดตำบลตาชีอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ นะคะเราจะไปร่วมบุญร่วมกุศลกันที่นั่นนะคะพรุ่งนี้นะคะ
แม่ก็ไปหากินถึงยะลาเลยนะ
มึงอย่ามาใช้คำว่าหากินค่ะ นะคะ
ไม่แล้วคนแถวบ้านเขา
โอ้ยคนแถวบ้านมึงเหรอคะนะคะใหญ่กูพูดค่ะ
ชอบ เออแม่บ้านที่9มาแล
นะคะ บ้าน้ที่9ขอบคุณค่ะ
ว มาขออีกสัก2บ้านเพราะเหลืออีก10 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะได้
นะคะ นะคะใหญ่กูพูดนะคะกูบอกแล้วกูเป็นคนจริงกูพูดจริงทำจริงแล้วคนบ้านลงคนแบบกูนะคะกูปรับเปลี่ยนนิสัยกูปรับหมดค่ะนะคะกูไม่ชอบตอแหลค่ะนะคะอะไรที่มันเป็นทำให้เราแล้วสบายใจยิ่งพรุ่งนี้ครบรอบแต่งงานกูต้องไปทำจ้ะ
เออ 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 โอ้
นะคะครบรอบวันแต่งงานพรุ่งนี้โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
บ้านที่ 10 แล้ว โอ้ยน่ารักนะแฟนคลับบ้า
เห็นไหมพอจะหมดเขาก็มาให้
มาค่ะขออีก2 บ้านมา
นะคะ สองบ้านมา นะคะ
แม่อีก8 นาทีเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
จะหมดเวลาแล้วลูกค้า8นาทีหมด
นะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้พี่หญิงลีก็จะเดินทางตอนเช้านะคะแล้วก็นะคะเตรียมวันนี้ก็ได้ไปซื้อสังฆทานไปซื้อ นะคะเกี่ยวกับผ้าไตรไว้หนึ่งไตรนะคะเพื่อจะไปถวายในบุญกฐินพรุ่งนี้นะคะแล้วก็
อุ้ยแม่มาอีก1 บ้านอุ้ยน่ารักอ่ะลูกค้า
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ นะคะขอบคุณมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องกุศลเนี่ยพี่หญิงลีจะไม่พลาด
ซื้อแล้วครับชำระเรียบร้อยจากไอ้ไข่วัดเจด
นะคะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ี
จากไหนนะ
เขาบอกว่าจากไอ้ไข่วัดเจด
โอ้ยขอบคุณมากค่ะอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ี สายโมขอพรแก้บนไอ้ไข่ชื่อแอคเขา
โอ้ยขอบคุณมากค่ะนะคะขอบคุณมากจริงๆขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้บุญบารมีไอ้ไข่นะคะจงนะคะ
อุ้ยแม่มาอีกหนึ่งบ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
น
12บ้านแล้วขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยขอบคุณนะคะลูกค้า
นะคะขอบคุณนะคะที่ทำให้พี่หญิงลีไม่ผิดหวัง
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว
นะคะ
ทิพย์ก็จะชวนแม่หญิงลีมาไลฟ์สดขายปลาหมึกเป็นเพื่อนกัน
ใช่ นะคะ
นะแม่มาอีกไหม่แม่พรุ่งนี้
ใช นะคะพรุ่งนี้ อ่ะทุกคนถึงว่าเจ้าหลวงจะไม่อยู่แต่ว่าเราจะขอพูดความในใจนิดนึงทิ้งท้ายเอาไว้นะคะ
แม่ นี่
ว่า
พรุ่งนี้ครบรอบงาน่
ใช
ครบรอบการที่แม่แต่งงาน 4 ป
แต่งงาน ใช่
ี ครบรอบ4 ป
ใช่
ี
นะคะ4 ปีครบรอบเลย
ค่ะแม่แล้ว
นะคะ
คือแม่จะบอกอะไรหลวงตูน
นะคะก็ไม่ได้บอกอะไรเขาจะจำหรือไม่ได้จำเขาจะคิดเหมือนเราไม่ได้คิดก็ไม่รู้
อ่า
แต่ว่าตัวเราเองเราอยากจะทำตรงนี้นะคะเพราะเราอยู่สายบุญไม่ว่าอยู่กับเขาหรือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเขาก็รู้ดีแหละว่าการเข้าวัดทำบุญของเราแต่ละครั้งเนี่ยนะคะเราก็ตั้งอธิษฐานจิตเอาไว้เพราะฉะนั้นบุญกุศลนะคะมันใครทำใครได้แต่เราทำพรุ่งนี้
ค่ะแม่ อืม
หมายถึงว่าเราทำครบรอบการแต่งงานของชีวิตเรา
เออ
นะคะแล้วเราจะไม่มีนะคะขบวนขันหมากจากใครอีกแล้วเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็คือเราเตรียมไว้แล้ว1ก็คือสังฆทาน2ก็คือผ้าไตรนะคะทุกคนนะคะร่วมอนุโมทนาบุญโดยการสั่งหมูบดย่างเตาถ่านกันมาค่ะทุกคนค่ะ
เออแม่แล้วแฟนคลับบอกว่าครบรอบ100
นะคะ
วันว่ะไม่ใช่ครบรอบ4 ปีงานแต่งพี่หญิงล
นะคะ100
ี
วันก็คือตัวมึงค่ะแต่ของกูเนี่ยกูแต่งจริงนะคะกูไม่ได้จกตาจ้ะ
เออ เออ เออไม่ใช่มาก็นั่งขายบ้าอยู่
นะคะ กูไม่ได้ไปนั่งขายบ้าขบวนขันหมากใหญ่โตมโหฬาร
อืม
นะคะนะกูไม่ได้มานั่งขายพัมขายขำขายบ้าขายบ้องแซงอยู่ค่ะนะเพราะฉะนั้นนะคะ
อืม เขาบอกว่าโชคดีของหลวงตูนที่เลิกมาได้ที่หลุดพ้นมาได้อะเด
โอเค้
ย
นะคะเท่าโชคดีแต่กูว่าในความโชคดีของนะคะของเขาแล้วก็ของกูแต่กูดีแล้วแหละที่ไม่เจอกับนะคะที่ว่ากูไม่ได้กับคนที่คอมเมนต์เมื่อกี้มาเพราะว่า
ใช่เขาบอกว่าเมื่อวานอ่ะเจอแม่ที่วัดป่าสวยแม่น่ารักมากพ่อถิน
ป่าสวยที่ไหนล่ะ
อืม
ไม่มีป่าสวย เมื่อวานไม่มีป่าสวย
แล้วว่าพ่อแม่หญิงเรียกว่ากฐินป่าสวยแลกว่าซื้อโดแลกว่าซื้อ
อ๋อ ค่ะ เมื่อวันซืนใส่ชุดขาวไปที่บ้านที่วัดป่าสวยนะคะ
อืม
เป็นชุดขาวนะคะแล้วก็
อิสลามทานได้ไหมเออ
ทานได้ค่ะนะคะสั่งกันเข้ามาทุกคนค่ะนะคะ
เอาแม่อีก4 นาทีแล
4 นาทีถ่ายสุดถ่ายสุดแล้วค่ะ
้ว ทุดถ่ายถ่ายสุดทุดถ่ายถ่ายสุดแล้วแฟนคลับเออ
นะคะ
มาจริงแม่
โอเคค่ะ
แล้ว
โอเคลัด บ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ
ลูกค้าเด็ดแม่